เอ้ผมฝากดูเข็มขัดตรงนี้มันหลุดปะ
ไล่ขันด้วย ไอหัว
โอ้ย
เร็ว โอ้ เจ้าพลังหมีนี่ว่ะ
สวยสวยสวย
เลออน อย่าตีโล่อย่าตีโล่ลอดโล่ไป เออแรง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  เออนั่นแหละ รู้ว่าเขาอ่อยให้ก็ต้องโกรธแล้วก็ทืบมันเข้าไป เออนั่นแหละ นั่นแหละ ไม่รู้ไม่ชี้เว้ย พอพอหยุด เลออน โอ้สวยมาก โอ้โหโอ้โห โฮ ถอยกลับมาเลออน โอ้โห เลออน
เป็นไรโน่แล้วมึง
It's Rhino Hide.
มึงบอกไรกูจะทิ่มหลัง
เอ้ย โอ้ โอ้โห
คู่เลยดีกว่าอย่างเงี้ย ตาสุดๆเป็นไร
เลออน เย็ดเอ้ยเอ้ยเอาให้ได้โอ้ย โอ้โห เอ้ย โอ้ลีแม่งฟิตเว้ย เอ้ยโอ้ยนิดเดียวเองถอนไม่ทัน